แจ้งข่าวเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า ครับ เช้านี้มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจมาแจ้งกันครับผม ท่านผู้ชมครับ ทั้งเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ทั้งเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนที่มีคำถามหลายคำถามเข้ามาที่ช่องทางของแฟนเพจใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผม แล้วก็การโอนเงินในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ หนึ่ง กันยายนก็จะมีวงเงินเข้ามาหลายอย่างเลยนะครับผม เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมท่านผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านั้นจะมีวงเงินเข้ามาที่บัตรคนจนแล้วนะครับจะเป็นวงเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทซึ่งในเดือนกันยายนนี้บัตรคนจนยังสามารถใช้ได้งานได้ปกตินะครับบัตรคนจนยังใช้ได้ปกตินะครับผมวงเงินก็ยังเข้าปกติอยู่รวมถึงวงเงินเพิ่มกำลังซื้อพิเศษสองร้อยบาทเข้ามาในวันที่หนึ่งกันยายนด้วยนะครับผมและก็วันที่หนึ่งกันยายนเช่นเดียวกันพรุ่งนี้นะครับคนละครึ่งเฟสห้าจะเริ่มใช้จ่ายได้แล้วนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าวงเงินตลอดโครงการได้อยู่ที่แปดร้อยบาทสำหรับวงเงินคนละครึ่งเฟสห้านะครับการใช้จ่ายยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือใช้จ่ายได้สูงสุดต่อวันไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับวงเงินคนละครึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้าหากใครได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสห้าต้องใช้จ่ายอย่างน้อยหนึ่งครั้งภายในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ด้วยเพราะว่าถ้าหากไม่ใช้จ่ายเลยท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับสำหรับใครที่ยังเข้าแอปเป๋าตังไม่ได้ก็แนะนำให้รีบยืนยันตัวตนให้ผ่านแล้วก็กดยืนยันการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าให้ได้นะครับสำหรับคนที่ได้คนละครึ่งเฟสสี่ที่ผ่านมานะครับผมเขายังกันโควต้าไว้ให้อยู่สำหรับคนที่ได้คนละครึ่งเฟสสี่เก่านะครับผมส่วนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนบุตรนะครับในเดือนกันยายนนี้จะโอนเร็วขึ้น โอนในวันที่เก้ากันยายนหกห้าเป็นวันศุกร์นะครับเพราะว่าวันสิบวันที่สิบกันยายนเป็นวันเสาร์ก็เลยโอนเร็วขึ้นเป็นวันศุกร์ที่เก้ากันยายนในอัตราปกติหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทครับส่วนผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะได้รับเพิ่มพิเศษเข้ามาในอัตราหนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งก็จะได้รับเพิ่มอีกครั้งในวันที่สิบเก้ากันยายนซึ่งก็เป็นงวดสุดท้ายของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จะได้รับเพิ่มพิเศษนะครับผมโอเคท่านผู้ชมส่วนการลงทะเบียนบัตรคนจนนั้นตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณห้าวันเองนะครับจะมีการเริ่มลงทะเบียนบัตรคนจนแล้วนะครับผมตอนนี้ใครที่ยังมีคำถามข้อสงสัยนะครับ ในการคิดสมาชิกในครอบครัวอันนี้ผมก็มีอ่ะเทคนิคในการคิดง่ายๆหลักการในการคิดง่ายๆว่าเขาจะคิดยังไงนะครับผมอ่ะมาดูคำถามแรกนะครับเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนวันที่ห้ากันยายนนี้แล้วนะครับจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมหกห้าครับผมลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้สำหรับใครที่ไม่มีคู่สมรสและไม่มีลูกอายุต่ำกว่าสิบแปดปี หรือไม่มีลูกนะครับผมอันนี้สามารถลงทะเบียนให้เสร็จสิ้นในขั้นตอนออนไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนการคิดว่า เรามีสมาชิกในครอบครัวหรือไม่ อันนี้จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันที่ต้องคิดก็คือ ส่วนของคู่สมรสและส่วนของบุตรนะครับ มีอยู่สองส่วนด้วยกัน ถ้าใครที่จดทะเบียนสมรส ใครที่จดทะเบียนสมรส อันนี้จะถือว่า มี คู่สมรสนะครับผม ใครที่จดทะเบียนสมรสถือว่ามีคู่สมรส แม้จะอยู่คนละที่ละทางก็ตามนะครับ ไปอยู่คนละแห่ง หย่าร้างกันไป แต่ยังไม่ได้หย่าทะเบียนเนี่ย อันนี้ถือว่าท่านมีคู่สมรสนะครับผม ท่านต้องไปใช้เอกสาร อ่าสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสมาให้ได้นะครับผม เพื่อที่จะใช้ประกอบในการลงทะเบียน แต่ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา และไม่ได้จดทะเบียนสมรส อันนี้จะติ๊กที่ช่องนะครับ ไม่มีคู่สมรสนะครับผม เพราะว่าเขาจะคิดเฉพาะ ใบทะเบียนสมรส การจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายเท่านั้น ใครที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ก็ต้องคิดว่ามีข้ออ๋อมีคู่สมรสนะครับผม ต้องติ๊กที่ช่องมีคู่สมรสนะครับผม ส่วนบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นก็จะหมายถึงบุตรแท้ๆนะครับ บุตรแท้ๆหรือว่าบุตรที่มีการรับรองบุตร หรือว่ามีศาลมีคำสั่งนะครับ ส่วนมารดานั้นนะครับ ถ้าหากคลอดบุตรออกมาแล้ว ก็จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วนะครับผม มารดาคุณแม่ที่จะไปมีสามีใหม่หรือครับ หรือว่าไปมีแฟนใหม่ ลูกคนนั้นนะครับที่เราเกิดออกมาก็ต้องนำมาคิดเป็นสมาชิกในครอบครัว ถ้าหากว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ ส่วนถ้าเราคิดง่ายๆนะครับผม ใครที่มีลูกแท้ๆนะครับ ลูกแท้ๆ ถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แม้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่คนละทะเบียนบ้านก็ตาม อยู่ด้วยกันก็ตาม อยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันก็ตามนะครับ ต้องนำมาคิดเป็นสมาชิกในครอบครัว ก็คือในส่วนของช่องของบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ท่านต้องติ๊กว่ามีนะครับผม ต้องติ๊กว่ามี แล้วก็ระบุจำนวนบุตรด้วยว่ามีกี่คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ส่วนถ้าหากบุตรอา อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นับถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า นี้ ถ้าหากอายุเกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้ว ก็สามารถแยกลงทะเบียนบัตรคนจนเองได้เลยนะครับ ให้ลูกแยกไปลงทะเบียนเองได้เลยนะครับผม แล้วก็ การคิดนั้นนะครับผม ถ้าหากว่าบ้านเดียวกันมีครอบครัวเดียวกันแล้ว ถ้าหากอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็แยกลงทะเบียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาคิดรวมกับคนในครอบครัวแล้ว เพราะว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแล้วนะครับผม แล้วก็สามีภรรยาก็แยกลงทะเบียนได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องมารวมกันหรือว่าส่งตัวแทนลงนะครับ สามารถแยกลงทะเบียนได้เลย เพราะว่าการได้รับสิทธินั้นจะได้รับสิทธิ์รายบุคคลนะครับ การได้รับสิทธินั้นได้รับสิทธิ์รายบุคคล จะไม่ใช่การรับสิทธิ์รายครอบครัวนะครับผม สิทธิ์ใครสิทธิ์มันนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ตามนั้นนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับสำหรับแบบฟอร์มลงทะเบียนนั้นเดี๋ยวรอทางหน่วยรับลงทะเบียนแต่ละที่แต่ละแห่งประกาศให้ไปรับแบบฟอร์มก่อนค่อยไปรับนะครับผมซึ่งหน่วยรับลงทะเบียนนั้นก็จะมีสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกแห่งสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยา ธนาคารกรุงไทยธกสหรือธนาคารออมสินครับที่จะเป็นหน่วยรับลงทะเบียนนะครับผม ส่วนถ้าหากใครที่ไม่มีคู่สมรสและไม่มีบุตร หรือไม่มีบุตรอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับสามารถที่จะยื่นลงทะเบียนบัตรคนจนทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปที่หน่วยรับลงทะเบียนก็ได้สำหรับคนที่ไม่มีคู่สมรสไม่มีบุตรนะครับอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์หรือไม่มีบุตรนะครับผมทั้งสองข้อนี้ต้องไม่มีทั้งสองนะถึงจะไปยื่นลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวกันเช้านี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกห้า ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆผมก็จะรีบนำมารายงานให้ทราบนะครับข้อมูลเบื้องต้นจะประมาณนี้อยู่นะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปลงทะเบียนได้ทุกคนครับผมส่วนการคัดกรองคุณสมบัตินั้นจะเป็นหน้าที่ของ สี่สิบเจ็ด หน่วยงานที่จะคัดกรองว่าท่านจะผ่านคุณสมบัติหรือไม่นะครับผมแบบฟอร์มการกรอกนั้นผมมีตัวอย่างการกรอกอยู่ก็สามารถไปดูกันได้ที่ช่องของใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผมโอเคครับสู้ๆกับการทำงานวันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมกับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ